สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรากำลังอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในรายการ ประเพณีปั่นจักรยานพิชิตยอดดอยอินทนนท์ปี
กราบเรียน
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ท่าน
ครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หกแล้วครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจริญฤทธิ์
ตอนนี้เราอยู่บริเวณกลุ่มนครนายกครับ
ที่เคารพอย่าง
เรามาดูสมาชิกกันบ้างครับ
ผมนายสุรชัยมณีปกรณ์นายอำเภอจอมทอง
อ่า คนแรกเดินสัมภาษณ์คือพี่โต้งครับอ่าพี่โต้งครับทักทายเพื่อนรักแฟนเพลงจากทางบ้านหน่อยครับ
ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน จักรยานพิชิตยอดดอยอินทนนท์
นาครับเป็นนา
ขอกราบขอบพระคุณท่าน
แหม่มานานครับ
มากันสี่คนครับหนีขึ้นไปข้างบนสองคนแล้วครับ
เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
วันนี้วางแผนการปั่นไว้ยังไงบ้างครับ
ในพิธีเปิดงานในวันนี้
เต็มที่ครับ
ขอเต็มที่นะครับ
การแข่งขันปั่นจักรยานพิชิตยอดดอยอินทนนท์
อีกคนนึงครับหัวหน้าแก๊งครับเด็กแว้นสี่แยกไฟแดงนครนายกโอ้มิสเตอร์วีครับผม
เป็นกิจกรรมหนึ่งของการจัดงานมหกรรมผ้าฝ้ายทอ
วันนี้วางแผนการปั่นหรือมีสถิติตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างฮะ
ร้อยสิบสองปีของดีจอมทอง ครั้งที่หกประจำปี
ดีกว่าเดิมครับเอาดีกว่าเดิม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ปีแล้วไว้เท่าไหร่ฮะ ปีแล้วทำทำไว้เท่าไหร่
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่กุมภาพันธ์
อ๋อเตรียมตัวมาดีไหมครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เตรียมตัวมาดีไหม
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้
อ๋อ วันนี้มาด้วยม้าลำใหม่นะฮะ
มีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ
เป้าหมายปีนี้เก็บเก็บไปนัดด้วย
หนึ่งเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ
อ๋อ ครับผมครับผมอ่า วันนี้ลำใหม่ครับ วันนี้คนเยอะแยะมากมายครับ
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
โอ้โหเยอะมากเลยวันนี้ คาดว่าน่าจะประมาณหนึ่งพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
คน มีบรรดา
มีระดับความสูง
หัวลากครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่เรามาดู
เมตรจากระดับน้ำทะเล
พี่ออสครับ อ่า
สองเพื่อส่งเสริม
พี่ตั้มครับ เราอยากจะรู้ว่าในกระป๋องน้ำนั้นมีอะไรเหลือเกิน อาจจะมีลีโอหรือเปล่า
ลดปัญหามลพิษ
ครับผม
และลดภาวะโลกร้อน
ครับผมช่างมันครับ
รวมถึงสนับสนุนนโยบายการประหยัดพลังงาน
อ่า นี่รถพี่โดมครับนี่รถใหม่รถใหม่ อ๋อ โอเคครับโอเค
สามเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนและเยาวชน
นี่หล่อตลอด นี
ให้ใช้เวลาว่างจากการเล่นกีฬา
่ ก่อนแข่งนี่รู้สึกว่าสดชื่นกันทุกคนครับ
ปัญหายาเสพติด และสี่เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว
โอเคครับ ครับขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ
การแข่งขันปั่นจักรยานพิชิต